มาทบทวนตัวอย่างที่หนึ่งนะคะครู ทั้งสามห้องทำกันหมดแล้วแหละ ได้ทำตัวอย่างที่หนึ่งเป็นตัวอย่างที่ง่ายที่สุดกันทุกห้องแล้ว ถือเป็นการทบทวนแล้วกันนะคะ ได้ทำตัวอย่างต่อๆไปได้อย่าง มีความสุขนะ ตัวอย่างที่หนึ่งผลการทดลองสำหรับปฏิกิริยา A กลายเป็น B เป็นดังนี้นะคะ โดยได้ทำการทดลอง สี่ ครั้ง สี่ หลอดนะคะ ได้อัตราการเกิดปฏิกิริยาตามนี้นะคะ โจทย์ให้เราทำอะไร จงคำนวณหาสมการอัตรา ข้อสอง อันดับของปฏิกิริยา ทำไงคะ อันดับแรก ทำข้อหนึ่งก่อนเนาะ สมการอัตราอันดับแรกทำไงคะ ก็เขียนสมการอัตราทั่วไปถูกไหมว่า R เท่ากับอะไรคะ K A ยกกำลัง M โอเคไหม ซึ่งตัว M นี้เราเปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ แล้วแต่เราความสะดวกเราอ่ะ หรือบางที R นะคะ สมการอัตราเท่ากับ K A ยกกำลังอะไรดี R ส้นตีน A ยกกำลังตีน อ่า จากนั้นเราก็เลือกการทดลอง สองการทดลองนะคะ แทนค่าลงไปเพื่อหาค่า อันนี้นะคะ ว่าเท่าไหร่ นะคะ อ่ะ เลือกการทดลองไหนดีล่ะ ครูก็จะเลือก หนึ่ง กับ ห้า แล้วกันนะคะ อันไหนก็ได้ อ่ะ การทดลองที่หนึ่ง แทนค่าลงไปค่ะ R นี้เท่ากับเท่าไหร่คะ สอง K ความเข้มข้นของสารตั้งต้น A ก็คือเท่าไหร่ ศูนย์จุดสอง อ่ะ ยกกำลัง อ่ะ ตัวนี้ อ่ะ ส้นตีน อ่ะ ตัว สมการที่หนึ่ง จากนั้นไปสมการที่สี่นะคะ ก็แทนค่าเป็นอะไรคะ R เท่ากับ สอง เท่ากับ K นะคะ ความข้นของ A ก็คือ ศูนย์จุดห้า ยกกำลัง อ่า ส้นตีน อ่า เป็นสมการที่สอง จากนั้นทำอะไรคะ เอาสมการที่มากตั้งหารด้วยสมการที่น้อย เราก็แค่เช็ค อ่า สมการที่มากก็เช็คไป อ่า สอง เท่ากัน ค่า K ค่าคงที่ของอัตรา ปฏิกิริยาเดียวกัน ทำที่อุณหภูมิเดียวกัน เพราะฉะนั้นค่า K ก็ต้องเท่ากัน เพราะฉะนั้นตัวที่จะมากก็ดูตรงนี้เนี่ย เนี่ย ตัวนี้มาก อ่า อันนี้ ศูนย์จุดสอง อันนี้ ศูนย์จุดห้า เพราะฉะนั้นเอาสมการสองตั้งหารด้วยสมการที่หนึ่ง ถูกไหม อ่า ก็จะได้ว่า สอง ส่วนสอง อ่ะ สอง เท่ากับ เดี๋ยวนะ ใจร้อนนิดหนึ่ง อ่ะ สอง เท่ากับ K ศูนย์จุดห้า ยกกำลังส้นตีน นี่ หารด้วย อ่ะ สอง ส่วน K ศูนย์จุดสอง ยกกำลังอะไรคะ ส้นตีนค่ะ อ่ะ จากนั้นทำอะไรคะ ตัด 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 เพราะอะไร เพราะมันเท่ากัน ถูกไหม อ่า เท่ากับหนึ่ง อ่า K ตัด K ได้หนึ่ง หนึ่งคูณอะไรก็เท่าเดิม ครูไม่เขียน ก็จะเป็น ศูนย์จุดห้า ยกกำลังส้นตีน หารด้วย ศูนย์จุดสอง ยกกำลังส้นตีน อ่า เท่ากับเท่าไหร่ สองจุดห้า ถูกไหม ซึ่งมันก็คือ ห้า หาร สอง อันเดียวกัน ใช่ไหม เลื่อนจุดนะ ก็จะได้เป็น สองจุดห้า ยกกำลังอะไร ยกกำลัง ยกกำลังอะไร ยกกำลังส้นตีนนะ เพราะฉะนั้น สองจุดห้า ยกกำลังอะไรจะได้เท่ากับ หนึ่ง ก็คือยกกำลังอะไรคะ ศูนย์ เพราะฉะนั้นตัวนี้ ยกกำลังของเราก็คือเท่ากับ ศูนย์ ถูกไหม มันก็คือ หนึ่ง เท่ากับ สองจุดห้า กำลังศูนย์ ตัวนี้ก็คือเท่าไหร่ หนึ่ง เพราะฉะนั้น อันเนี้ยส้นตีนนี่ก็คือ ศูนย์ โอเคไหมคะ เพราะฉะนั้น สมการอัตราก็คืออะไรคะ R เท่ากับ K A ยกกำลัง อ่า ไม่ส้นตีนแล้วนะ อะไรคะ ยกกำลังศูนย์ได้แล้ว ข้อที่หนึ่ง นี่ จากนั้นโจทย์ถามอะไรข้อสอง อันดับของปฏิกิริยา เพราะฉะนั้นก็มาทำข้อสอง สอง ปฏิกิริยา A กลายเป็น B เป็นปฏิกิริยาอันดับอะไรคะ อันดับศูนย์ค่ะ ก็คือเลขศูนย์ โอเคไหม อ่ะ ไม่ยากข้อนี้นะคะ นี่เป็นการทบทวนเพื่อที่เราจะได้ทำตัวอย่างที่ ยากขึ้น ไม่ใช่ยากขึ้น คิดนานขึ้นนะคะ แต่ก็พื้นฐานก็อยู่อันนี้แหละนะคะ ไม่ยากเลยอ่า